สวัสดีครับ วันนี้มา PicsArt นะครับ วันนี้เดี๋ยวสอนการใช้ PicsArt ผสมบวกกับ Plotagraph นะครับอ่าไอที่ทำภาพให้มันเคลื่อนไหวนะครับ ก็ใครยังทำไม่ได้เดี๋ยวไปดูคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ อันนี้เราจะเอามา mix รวมกันนะครับ PicsArt เราจะทำภาพแตกกระเจิง แล้วก็ไปทำให้มันเคลื่อนไหว อันนะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเปิดภาพมาก่อน เอารูปเจ๊คนนี้แล้วกันนะครับ ก็มาทำให้มันเป็นภาพแตกกระเจิงนะครับ ลืมกันหรือยังฮะ ถ้ายังไม่ลืมตัวนี้ฮะ เครื่องมือ การกระเจิงนะฮะ ปึ๊บ ปรับขนาดแปรงนะครับ แล้วก็ละเลงเลย จะให้เจ๊เขาแตกตั้งแต่ตรงไหนนะฮะ ละเลงไปได้เลย อ่ะ ปึ๊บ next นี่ฮะ แตกเรียบร้อยนะครับ ปรับหน่อย ผมปรับขนาดนิดนึง เอาเล็กๆ เอาแบบเป็นผุยผงนะฮะ ผมก็จะปรับทิศทางนิดนึง ให้มันเละๆ อ่ะ เดี๋ยวเสียเวลา อ่ะ เอาแค่นี้แหละนะครับ ใครยังใช้ไม่เป็นก็มาดูคลิปเก่าๆก็ได้นะครับ ถูกไปฮะ ก็เซฟอย่าง อย่างว่องไวเลยนะครับ บันทึก ปึ๊บ บันทึกไว้ในเครื่องนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือหมดหน้าที่ของ PicsArt แล้วนะครับ เดี๋ยวไป เอ่อ Plotagraph นะฮะ ปึ๊บไป ปึ๊บ ผมล็อกอินผ่านเว็บนะครับ เพราะว่าผมใช้ Android นะฮะ Android มัน มันไม่สามารถใช้ได้ตอน ตอนที่ทำคลิปนะครับ มันจะมีแต่ เอ่อ iOS นะครับ ซึ่งก็เป็นแอปเสียเงินนะฮะ ส่วนตัวในเว็บเนี่ย เขาจะให้เราเล่นเป็นตัวเบต้าก็คือแบบมันจะมีลายน้ำแล้วมันก็จะใช้ option ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็สามารถทำภาพเคลื่อนไหวได้ อ่าฮะ วิธีล็อกอินไปดูในคลิปเก่าก็ได้นะครับ อ่ะ พอเปิดมาปุ๊บ เราก็บวกตรงนี้เลย ก็ไปเลือกรูปมานะครับ ตัวนี้นะฮะ ปุ๊บ แล้วก็ไปหารูปเมื่อกี้ที่เราทำไว้นะครับ ปุ๊บ อ่า รูปนี้นะฮะ นี้รูปนี้ รอก่อนนะฮะ กด create เลย มาแล้วนะครับ โอ อาจจะโหลดนานสักหน่อยนะครับ แล้วแต่เครื่องนะฮะ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ ผมก็จะทวน เราจะใช้ได้แค่ตัวนี้ ตัวตัวผู้หญิงเต้นนี้ แล้วก็ตัว speed แค่นี้นะครับ ที่เขาให้เราใช้นะครับ ตัวอื่นมันก็จะมี option เยอะอะ ผมดูในสอนของแอปเขานะครับ ของตัวโปรแกรม แต่เราใช้ได้แค่นี้เราก็ทำได้แล้ว ไอตัวบวกอันแรกนะครับ กำหนดทิศทาง อันที่สองกำหนดตัวที่จะไม่ให้มันเคลื่อนไหว อันที่สามลบจุดที่เราไม่ต้องการออกนะครับ ผมทวนนะฮะ อ่ะ อันนี้เราก็ลูกศรไปเลยปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ มากดกำหนดทิศทางหน่อย ผมจะแบบ ถ้ากดต่อจุดมันจะเป็นแบบลากต่อกันนะครับเนี่ย กดที่จุดนะเนี่ยลากหนึ่งทีปึ๊ก แล้วก็กดไปตรงหัวลูกศรแล้วก็ลากลงมาปึ๊บ มันก็จะเป็นแบบต่อกัน เนี่ยประมาณนี้ฮะ อ่ะ แล้วก็ กำหนดจุดที่มันจะไม่ให้โดน อันนี้ง่ายมากก็ พี่ก็จึ๊ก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 ไปเลยนะฮะ อ่ะ อีกฝั่งซ้ายเนี่ยผมจะไม่ให้มันขยับเลย ให้มันขยับแต่ขวา อ่ะ ประมาณนี้ ก็ ส่วน speed เนี่ยเอาเท่านี้แหละ สอง สอง ปึ๊บ รอ Preview ครับผม เป็นไงฮะ อืม เคลื่อนไหวแบบเบี้ยวเบี้ยวบุดบุดแล้วนะฮะ โธ่ นะครับ ถ้า ถ้าต้องการให้แบบ ภาพมันไอ้นี่ตั้งแต่แรกนะครับ ไม่ให้ปากมันโดนนะฮะ เราต้องไปทำใน PicsArt แค่เสี้ยวฝั่งเดียวนะครับ อันนี้คือทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ มันก็คงประมาณนี้นะฮะ <laughs> ถ้าจะเซฟก็ตัวนี้นะครับ นี่นี่ตัวล่างนี้ เซฟปุ๊บ แล้วก็ Export เลยนะฮะ อันนี้ก็รอไปนะครับ มันก็จะ continue to นะฮะ ให้เรารอ ซึ่งมันจะนาน หรือไม่ มันจะนานหน่อยนะครับ มันแล้วแต่สเปคเครื่องแล้วก็เน็ตนะครับ เพราะว่าการใช้บนล็อกอินบนมือถือเนี่ย ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า จอมันเล็กนะฮะ ถ้าเพื่อนๆสะดวกก็ล็อกอินในโน้ตบุ๊กในคอมพิวเตอร์จะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าจอมันใหญ่ นะครับ เพราะว่าคนที่ให้ผมสอนเนี่ย เขาก็ทำไม่ได้นะครับ ในมือถือเขาก็เลยไปทำในคอมพิวเตอร์ก็ทำได้นะครับ แต่ถ้าใครสะดวกเป็น มือถือเนี่ย มันโอเคครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอมัน ดาวน์โหลดนะครับ สักครู่นะฮะ พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ หน้าแรกนะครับ แล้วเราไม่ต้องตกใจนะครับ เฮ้ยว่าหายไปไหนนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่เห็นไหมฮะ รูป อะไรเนี่ย ลูกศรหรืออะไรสักอย่าง แล้วก็มีจุดแดงๆเนี่ย กดเข้าไปครับ แล้วก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ตัวแรกนะฮะ notification นะครับ มันจะเป็นข้อมูลที่เราทำไว้ทั้งหมดนะครับ กดเข้ามาดู นี่ครับ มันก็จะมาเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมฮะ มันจะมีปุ่มคำว่าดาวน์โหลด อ่า อันนี้ผมกดเด้งเข้ามานะครับ มันบอกว่าจะแก้ไขไหมนะครับ ถ้าเรา เราไม่แก้แล้วก็กดโฮมออกมาก่อนนะฮะ นี่ฮะ อ่า ปึ๊บ กดมาใหม่นะครับ มันเป็นโชว์หน้าแรกนะฮะ เนี่ยครับ ดูข้อมูลตรงนี้นะฮะเนี่ย เอ็ม พี สี่ พันแปด ไซส์ แล้วก็ ห้าสิบหกจุดเจ็ด เมกนะครับ อันนี้คือมันประมวลผลเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะบอกเรา นี่ฮะ ก็กดดาวน์โหลดโหลดนะครับ นี่ฮะ ก็กำลังดาวน์โหลดให้เราเรียบร้อย รอฮะ รอดาวน์โหลด โหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู ผมจะอยู่ในดาวน์โหลดนะฮะ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด นี่ไง ดาวน์โหลด ปุ๊บ Play อ้าวหือ <laughs> ตาเหล่เล็กน้อย ประมาณนี้แหละครับ เพื่อนๆอาจจะทำสวยกว่าผมนะครับ ไปลอง ไปลองเล่นดูนะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ฮะ สวัสดีครับ